ไอ้แก่นั่นเป็นใครก็ เอาเป็นว่าก็อายุเกินหกสิบแล้วกันเอาเอาเป็นว่ามีกลิ่นตัวแล้วอ่ะเอาเป็นว่า คนที่ คนที่เขาว่ากันนะว่าเออเป็นคนเรียกแตงโมนะผมไม่รู้ว่าใครนะ <laughs> ไม่ confirm นะ ไม่ confirm เอาเป็นว่ามีกลิ่นแก่แล้วอ่ะ <laughs> มีกลิ่นแก่แล้วโรคจิตด้วย โรคจิต <laughs> ไม่ confirm นะไม่ confirm พี่อาจจะพูดไม่จริงก็ได้นะ คือคนแก่ที่ดีๆเขาก็มีนะคนอายุเกินหกสิบเจ็ดสิบเนี่ยที่เขาสุภาพเรียบร้อยแต่งตัวดีสุภาพรักษาหุ่นดีปากไม่เหม็นนะครับสุภาพเรียบร้อยก็มีนะครับพวกโรคจิตวิปริตก็มีหนุ่มๆหล่อๆเท่ๆเนี่ยวิปริตก็มีนะครับวิปริตก็มีนะครับยิ่งลูกนักการเมืองนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย วิปริตก็เยอะ ดีๆก็มี เอาเป็นว่ามีอดีตนักการเมืองใหญ่คนหนึ่งแล้วกันนะครับ คนหนึ่งแล้วกันยังมีชีวิตอยู่นะฮะตอนนี้อายุมากละ นะครับ เอ่อดาราคนไหนสวยๆเนี่ยก็ให้สามล้าน สามล้านหรือห้าล้านแล้วกัน เพิ่นว่าพี่มีข้อมูลแบบเชิงลึกอะแบบของจริงอะ เพราะว่าสามารถคุยกับคนคนจัดให้เลยแล้วกันนะคนจัดเป็นรัฐมนตรีอะระดับรัฐมนตรีอะ คนจัดให้อ่ะ นะไม่ใช่สมัยนี้นะ แต่ยังไม่ตาย สามล้านนะครับ ดาราคนนั้นไม่ได้ปฏิเสธนะครับไม่ได้ปฏิเสธ แต่แค่สิบนาที สิบนาทีไม่ถึงสิบนาทีอ่ะสามนาทีนะฮะจบสามล้าน นะฮะ บางคนก็เต็มใจบางคนก็ไม่เต็มใจนะครับ น้องเคสบอกว่าสามล้านอาจจะเป็นสามวินาทีก็ได้นะ โคตรคุ้มเลย <laughs> สามล้านสามวินาที สามล้านสามวิ ก็คุ้มนะ สามล้านสามวิ สุภาพเรียบร้อยรวยมีตำแหน่งสูง นะฮะให้เงินสามล้านแต่สามวินาทีหนึ่งสองสามเสร็จ <laughs> หนึ่งสองสาม คือมันเป็นอย่างนี้แหละคือพี่เคยเห็นเคยเห็นคือเคยเห็นแต่เราพูดไม่ได้ถูกป่ะ เราพูดไม่ได้เพราะบางทีเนี่ย บางทีผู้หญิงที่เขาอย่างเช่นที่เขา เขาทำอาชีพเนี้ย บางทีเขาอาจจะ รับครั้งละหมื่นแล้วปรากฏว่าก็โดนตบด้วยโดนทรมานด้วยเขาอาจจะได้ห้าหมื่นเขาก็ยอมเจ็บตัวไงเพื่อเอาไปเลี้ยงดูครอบครัว อันนี้เราก็ไม่ว่าอะไรเขาอะนะถูกป่ะเราไปเปิดเผยก็ไม่ได้นะครับ บางคนก็ตายไปแล้วบางคนก็ยังมีชีวิตอยู่ คือนักการเมืองที่เขาชอบผู้หญิงเนี่ย มีทุกสายนะครับ พวกเพื่อนๆพี่อ่ะ เอ่อแต่ละคนเนี่ยพกไวอาก้าทุกคนน่ะนะฮะพกไวอาก้าทุกคนเพราะว่ามันอายุหกสิบกันกว่าหมดกันแล้วหกสิบกันหมดแล้วมันไม่ขึ้นแล้วพอมันไม่ขึ้นมันก็ต้องซื้อไวอาก้านะฮะเพื่อนพี่เนี่ยบางทีเนี่ยมาประชุมสภาไม่มาประชุมอะโดดนะครับนัดเด็กไว้ แม่งเลือดออกจมูกเลยนะฮะเพราะความดันโลหิตสูง ตายไปแล้ว <laughs> ความความดันโลหิตสูง หัวใจวายตาย ปรากฏว่าผู้หญิงแข็งแรง <laughs> ผู้ชายตายหัวใจวาย ไอ้อย่างนี้จะจับผู้หญิงไหมจับผู้หญิงติดคุกไหม ผู้หญิงทำผู้ชาย คือเพื่อนพี่เนี่ยเกือบตายเลยนะ ซื้อไวอาก้ามาแล้วลืมดูตัวเองว่าตัวเองเนี่ย ความดันโลหิตสูงพอกินไวอาก้าไปแม่งเลือดมันสูบฉีดแรงขึ้น พอจังหวะเข้าได้เข้าเข็มปุ๊บเลือดออกปากเลย โอ้ยพวกสสมันเอาไวอาก้ามาแจกกันเลย นะฮะแจกกันเลยโดยที่ไม่ดูตัวเองนะฮะหนึ่งไม่ออกกำลังกายสองแก่ นอนดึกนะครับกินเหล้าเยอะ แล้วกินไวอาก้า ไม่ตายไม่ตายก็บ้าแล้วนะครับ ไม่ตายก็บ้าแล้วนะครับ เมื่อก่อนเมื่อก่อนพี่ก็มีก็มีคนจัดมาให้อยู่นะฮะมีคนจัดมา เขาพอเห็นหน้าพี่ปุ๊บเขาอ้าวทำไมหนุ่มจังนะครับมาแย่งพี่กันใหญ่เลย <laughs> มาแย่งพี่กันใหญ่เลยพี่ไม่ค่อยอยากไปเที่ยวแบบนี้หรอกเพราะว่าคนรู้จักเยอะนะครับพอคนรู้จักเยอะเนี่ย น้องๆเนี่ยก็บอกว่าเป็น เอฟ ซี พี่เต้ตายห่าแล้วกูเอ้ยเป็น เอฟ ซี กันหมด ตายตายตาย เอฟ ซี ไม่ได้บางทีก็บางทีเราก็คือเขาก็มานั่ง entertain นะแต่เขาก็ขอถ่ายรูปนะครับขอกอดหน่อยขอหอมแก้มหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ขัดใจ เอฟ ซี เผื่อว่าเขาจะเลือกเราในอนาคตเราก็ให้หอมไปนะครับ ก็ดีนะที่เรายังไม่เหม็นเขียวถ้าเหม็นเขียวเนี่ยก็คงถีบเอา อ๋อบอกพี่เต้เจอพี่มาร์คพี่บูมไม่ได้เจอกันเลยนะครับ คดีแตงโมเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวพี่ไปไล่วงจรปิดก่อนนะครับไปไล่วงจรปิดใหม่ก็อาจจะต้องใช้เวลาสัก สามสี่ วันนะฮะไม่อยากที่จะ ทำให้ไม่รอบคอบก็อยากจะทำให้รอบคอบนะครับ คือผู้หญิง ผู้หญิงที่หน้าตาดี มันก็มีโอกาสเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะนะ เอ่อแต่มันก็อันตรายเป็นดาบสองคม นะครับแต่ผู้หญิงที่หน้าตาไม่ดี ก็ปลอดภัยนะฮะก็ปลอดภัยนะฮะไม่มีใครข่มขืนนะครับ คือแบบ คือก็ปลอดภัยอ่ะเดินกลางคืนได้อ่ะ นะเดินกลางคืนได้ บางทีผู้ชายเจอยังกลัวเลยไอ้อย่างเงี้ยปลอดภัย ปลอดภัยแต่แบบสะโอดสะองสวยสวยขาวขาวหมวยสวยเอ็กซ์บึ้มเฮิมเฮิมเนี่ยอันตรายมาก อันตรายมาก คือมันก็มีข้อดีข้อเสียนะผู้หญิงสวยกับผู้หญิงไม่สวยอ่ะมันมีข้อดีข้อเสียนะครับ แต่ถ้าผู้หญิงจะแบบปลอดภัยจริงๆอ่ะถ้าสวยเหรอสวยต้องกล้ามใหญ่นะฮะแบบซิกแพค แล้วกล้ามเป็นแขนเป็นมัดๆหน้าตาสวยอย่างเงี้ยปลอดภัยนะครับเพราะว่าสามารถที่จะชกกับผู้ชายได้ แล้วก็เวลาลงคลิปเนี่ยก็ลงคลิปเล่นเวทนะฮะผู้หญิงนะฮะลงคลิปเล่นเวทแล้วก็มีคลิปยิงปืนนะฮะคลิปต่อสู้ ด้วยมือเปล่าอย่างเงี้ยปลอดภัยนะครับเพราะไม่มีใครกล้ายุ่งกลัวตายนะฮะ อ๋อให้นางสาวไทยรับราชการทหาร คือก็มีผู้หญิงหลายคนนะยิงปืนแม่นมากอ่ะสามารถยิงยิงปืนที่แบบเป้าบินได้อ่ะ หน้าตาสวยหุ่นดียิงปืนแม่นแล้วก็เป้าบินได้ ถ้าเป็นผู้หญิงแบบเนี้ย พี่จะไม่เลือกมาทำภรรยาเด็ดขาดเพราะกลัวโดนยิงนะครับกลัวโดนยิงตาย คือผมพยายามจะไม่คบผู้หญิงยิงปืนแม่นเพราะอันตรายมากถ้าเขาหุนหันพลันแล่นขึ้นมาเนี่ยเขายิงเราตายเลยนะ อะไรเนี่ยอันนี้ใครบอกใจเย็นนอนบ้าน <laughs> เขาบอกว่าห้าหมื่นขอผ่อนห้างวด ตบได้ห้าหมื่น เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังอ่ะเป็นลูกผู้หญิงอ่ะก็ต้องมีศิลปะป้องกันตัวหนึ่งคือ ต้องต้องแข็งแรงนะครับต้องวิดพื้นได้นะครับ ต้องสามารถสู้ผู้ชายด้วยมือเปล่า เอ่อมีอาวุธประจำตัวประจำกายนะครับ มีซิกแพคมีกล้ามแขนที่เป็นมัดๆสามารถเหนี่ยวไกยิงเองได้ง่ายๆอย่างเงี้ยรับรองว่าปลอดภัย ถ้าผู้หญิงวิดพื้นได้มือเดียวได้โอ้โห รับรองปลอดภัยไม่มีใคร ผู้ชายไม่กล้าข่มขู่อ่ะกลัว ถ้าไปเจอผู้หญิงที่แบบพอผู้ชายจับมือปุ๊บบีบมือกล้ามแตกเลยแบบแขนมือมือแตกเลยอย่างเงี้ยโอ้โห น่ากลัว ผู้หญิงมีงู <laughs> คือผู้หญิงที่แบบมือแข็งๆเนี่ยเขาจะแบบชักปืนชักปืนได้ด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะด้วยแบบแค่นิ้วชี้กับนิ้วนิ้วโป้งแค่นั้นอะปึ๊บปึ๊บ อ่าไกลอ่ะไกลหนักๆอ่ะ แสดงว่าข้อแขนเขาแข็ง เขาบีบมือผู้ชายอ่ะผู้ชายเจ็บอ่ะ เขาบีบมือผู้ชายเจ็บเนี่ยปลอดภัยแน่นอน